สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูพี่ลูกตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูนะคะก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆนะคะ ได้เคลื่อนไหวกัน ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะที่เราจะเคลื่อนไหวกันนะคะ เราจะเคลื่อนไหวในส่วนของ มือและนิ้วมือนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะจะสอนท่าเต้นให้เด็กๆก่อนนะคะ 5 ท่าเต้นด้วยกัน เราไปเรียนรู้ท่าเต้นกันเลยดีกว่าค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง ทำมือให้เหมือนรูปร่าง
ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่ท่าที่1นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเอามือขึ้นมา แบบนี้นะคะ ยกมือขึ้นมา และอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยแบบนี้ ให้นิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้งเนี่ยชนกันแบบนี้ ให้เป็นเส้นตรงนะคะ และให้เด็กๆยกนิ้วชี้ขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้ชนกันนะคะ และ ท่านี้นะคะจะร้องว่า มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม อย่างนี้นะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูนะคะ มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม เก่งมากเลยค่ะ เรามาร้องกันอีกรอบนึงนะคะ เอามือขึ้น แบบนี้ มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเนี่ย ท่อนต่อไปร้องว่า E I E I O และเรานะคะจะทำมือ ขยับ E I E I O แบบนี้นะคะ 1 2 3 แล้วก็กลับมาตรงกลาง และร้องว่า E I E I O แบบนี้ เด็กๆทำพร้อมคุณครูนะคะ 1 รอบค่ะ 1 2 3 E I E I O นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอามารวมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูก่อนนะคะ 1 ครั้ง มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O เด็กๆทำตามคุณครู 1 ครั้งนะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O และเรานะคะจะทำ2ครั้งติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะทำให้ดูก่อนนะคะ มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O แบบนี้นะคะ เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O จบแล้วค่ะ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองนะคะ ให้เด็กๆ เอามือขึ้นมาเป็นแบบนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทำเหมือนหลังคา ท่อนนี้นะคะจะร้องว่า อันเบอร์เริ่มเทิม เรามาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันเบอร์เริ่มเทิม อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันเบอร์เริ่มเทิม และต่อไปนะคะก็จะเป็นร้องว่าอันเล็กจิ๋วลิว เราก็จะทำมือเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เป็นอันเล็ก และร้องว่าอันเล็กจิ๋วลิว เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ อันเล็กจิ๋วลิว ค่ะ เรามาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 อันเล็กจิ๋วลิว จากนั้นนะคะเราก็เอาทั้งสองท่านะคะ มาติดกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูก่อนนะคะ 1 ครั้งนะคะ 1 2 3 อันเบอร์เริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วลิว เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 อันเบอร์เริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วลิว ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะร้องว่าเบอเริ่มเทิมกระจิ๋วหลิว เบอเริ่มเทิมนะคะก็เหมือนกับท่านี้นะคะ ร้องว่าเบอเริ่มเทิม เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ 1 ครั้งนะคะ 1 2 3 เบอเริ่มเทิม และ ที่ท่อนอันเล็กจิ๋วหลิวนะคะ เรานะคะ ก็จะทำมือแบบนี้ แล้วร้องว่ากระจิ๋วหลิว อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 กระจิ๋วหลิว และเรานะคะก็จะรวมกันทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะทำให้ดู1ครั้งนะคะ 1 2 3 อันเบอเริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเบเริ่มเทิมกระจิ๋วหลิว เดี๋ยวเด็กๆนะคะทำตามคุณครู1ครั้งนะคะ 1 2 3 อันเบอเริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเบเริ่มเทิมกระจิ๋วหลิว ครั้งนี้เราทำพร้อมกันนะคะ 1 2 3 อันเบอเริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเบเริ่มเทิมกระจิ๋วหลิว จบแล้วค่ะท่าที่2ค่ะท่าที่3นะคะให้เด็กๆเอามือขึ้นมาแบบนี้ ให้เป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ เอามาประกบกันนะคะแล้วก็ ทำให้ เหมือนรูปวงกลมให้มากที่สุดนะคะ แบบนี้นะคะ และเราจะร้องท่อนนี้ว่า มาทำมือแบบวงกลม ร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะมาทำมือแบบวงกลม เดี๋ยวเรา มาทำพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 มาทำมือแบบวงกลม อีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 มาทำมือแบบวงกลม แบบนี้นะคะ และต่อไปนะคะเขาจะร้องว่า E I E I O ให้เด็กๆนะคะทำมือแบบนี้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ก็ให้เด็กๆหมุน มือแบบนี้นะคะ พร้อมกับร้องว่า E I E I O เรามาทำพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 E I E I O อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 E I E I O แบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คือท่าที่4นะคะ ให้เด็กๆทำมือเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ และก็เอาขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ท่อนนี้นะคะเขาจะร้องว่า ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้า เรามาทำพร้อมๆกันหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้า ค่ะ และท่าต่อไปนะคะ เขาก็จะเอาวงกลมนะคะ ให้เด็กๆเอาวงกลมมาก่อนนะคะ แล้วก็เอาลงมาข้างล่าง ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะร้องว่า เอาลงพื้นพื้นพื้น ค่ะ เรามาทำพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เอาลงพื้นพื้นพื้น อีกหนึ่งครั้งนะคะ เอาลงพื้นพื้นพื้น และเรานะคะก็จะเอามารวมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูก่อนนะคะหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้น อย่างนี้นะคะ เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ 1 2 3ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้น อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้น แบบนี้นะคะ และต่อไปนะคะ อีกท่อนหนึ่งจะร้องว่าขึ้นฟ้า ขึ้นฟ้าก็แล้วก็เอา วงกลมนะคะ ค้างไว้ข้างบนแบบนี้ แล้วก็ร้องว่าขึ้นฟ้า เด็กๆทำตามคุณครูหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 ขึ้นฟ้า เก่งมากเลยค่ะ และอีกท่อนหนึ่งนะคะจะร้องว่าลงพื้น เด็กๆก็ต้องเอามือ เอาวงกลมนะคะ อยู่ข้างล่างนี้ ลงพื้น เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 ลงพื้น เด็กๆทำตามคุณครูหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 ลงพื้น และเรานะคะก็จะเอามารวมกัน อย่างนี้นะคะ คุณครูทำให้ดูก่อนนะคะหนึ่งครั้ง 1 2 3ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้น เดี๋ยวเรามาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้น อย่างนี้ค่ะ เรามาทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้น จบแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ท่าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ท่าที่ 5 นะคะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เอานิ้วโป้งนะคะ ลงแบบนี้ และ ยื่นนิ้วชี้ออกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เอานิ้วโป้งหงายมาชนที่นิ้วชี้แบบนี้ แล้วก็เอานิ้วชี้ข้างนี้นะคะ ออกมาแบบนี้ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม หรือว่า เด็กๆจะเอาข้างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็นิ้วชี้ เอาไปชนนิ้วโป้ง แบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเลือกเอาอันที่เด็กๆถนัดนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ท่อนนี้เนี่ยเขาก็จะร้องว่า มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม เด็กๆร้องพร้อมคุณครูนะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม และเราก็จะทำไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยนะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม เด็กๆทำท่าอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม อีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม เก่งมากค่ะ และต่อไปนะคะ เขาก็จะร้องว่า E I E I O แล้วก็ทำสี่เหลี่ยม แบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นก็ E I E I O กลับมาตรงกลาง เรามาทำ อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O แบบนี้นะคะ เรามาทำกันอีกรอบหนึ่ง 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O ค่ะ และเรานะคะจะร้อง2รอบด้วยกันนะคะ เอามาติดกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้เด็กๆดู1ครั้งนะคะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O อย่างนี้นะคะ เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ1ครั้งค่ะ 1 2 3 มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O แบบนี้ค่ะ และเรานะคะก็ได้เรียนรู้ท่า ที่ต้องใช้มือนะคะ ไปทั้งหมด 5 ท่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะลองไปเต้นกับเพลงจริงๆดูค่ะ ไปเลย
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอร์เริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเริ่ม
ทำ
กระจิ๋ว
หลิว
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม E I E I O มาทำมือแบบวงกลม E I E I O ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้นมาทำมือแบบวงกลม E I E I O
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O พร้อมแล้วยิ้ม พร้อมแล้วยิ้ม อ้าวยิ้ม มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงไปพร้อมๆกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอร์เริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเริ่ม
ทำ
กระจิ๋ว
หลิว
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม E I E I O มาทำมือแบบวงกลม E I E I O ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้นมาทำมือแบบวงกลม E I E I O
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O พร้อมแล้วยิ้ม พร้อมแล้วยิ้ม อ้าวยิ้ม มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
คุณครูนะคะก็มีใบงานมาให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นกันด้วยนะคะ เรามาดูวิธีทำใบงานมาระบายสีรูปร่างกันเถอะค่ะ คุณครูนะคะจะส่งไฟล์ใบงานให้ผู้ปกครอง จากนั้นนะคะก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยปริ้นใบงานนะคะ ลงในกระดาษ A4 ค่ะ เด็กๆนะคะก็ให้ผู้ปกครองนะคะเขียนชื่อนามสกุล เลขที่ชั้น ตรงช่องด้านบนนะคะให้ครบนะคะ จากนั้นเด็กๆก็สามารถทำใบงานได้เลยค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยประแล้วก็ระบายสีภาพตามที่คุณครูกำหนดให้นะคะ โดยเด็กๆต้องระบายสีรูปวงกลมนะคะด้วยสีแดง ระบายสีรูปสามเหลี่ยมด้วยสีเหลือง และระบายสีรูปสี่เหลี่ยมด้วยสีเขียวนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เด็กๆเนี่ยลากเส้นประของรูปร่างนะคะ ทั้งหมดให้เรียบร้อย จากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ หารูปที่เด็กๆจะระบายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆจะระบายรูปวงกลมใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆหาว่ารูปไหนเนี่ยคือรูปวงกลม จากนั้นก็ให้เด็กๆระบายสีแดง ในรูปที่เด็กๆมั่นใจว่าเป็นวงกลมนะคะ ก็ระบายให้ครบเลยค่ะ และรูปต่อๆไปนะคะ ก็เช่นกันนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยหาก่อนนะคะ ว่ารูปไหนเนี่ยคือรูปสามเหลี่ยม เมื่อเด็กๆหาเจอแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีเหลืองในรูปสามเหลี่ยมได้เลยค่ะ แล้วก็จะเหลือรูปสี่เหลี่ยม จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีเขียวในรูปสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายครบทุกรูปแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ เด็กๆนะคะก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงทำมือให้เป็นรูปร่างจบไปแล้วนะคะ และเด็กๆนะคะหลังจบคลิปนี้อย่าลืมไปทำใบงานที่คุณครูเอามาให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ และก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ คุณครูนะคะเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยสามารถทำใบงานกันได้ทุกคนเลยค่ะ และสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เด็กๆต้องมาลุ้นกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย